โอ้โห
ไหนยังมีใคร อุ้ย โอ้โห โอ้โห
สาธุถ้าสวรรค์มีจริง ขออย่าให้แม่นางเห็นรูปร่างอันหล่อเหลาของเราเลย
นี่ฟันมึงหรือจอบเนี่ย
ฟันฮะ
โอ้โหฟันมาหลายเที่ยวเลยสิ
ฟันยับอะฟันบ่อยฟันบ่อยอะ
นี่นี่เหรอเหล่าอสูรที่บอกว่ายังมีอีก
ยังเหลืออยู่
รูปร่างหน้าตาเงี้ย
อ่ะ
ฮะ
แล้ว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 
จะมาทำการเลือกคู่ จะให้สุชาดาเสี่ยงพวงมาลัย
แล้ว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 
อยากจะได้ลูกเราเป็นคู่ครอง โอ้ยไอ้นาเฮีย
เฮีย
เอลเอลแล้วแล้วของมึงอะไรนักหนาเนี่ย
เฮียแต่ไหนจะหล่อขนาดนี้
โอ้โห
เสด็จพ่อหม่อมฉันเพิ่งเห็นเพคะ
เดี๋ยวคุณสงสัยอยู่ตัวเดียว
สงสัยอะไร
ไอ้โดนพูดอะไรยังเนี่ย
จะให้พูดแล้วมันง่วงตาแดงตัดเลยเห็นไหมเนี่ย
นี่พระองค์
ตาแดงต้องเมากระชา
บอกเจ้าสามคนนั่นเลย
บอกว่า
ถ้าไม่แน่ใจก็กลับไปซะ
โอ้โห
เดี๋ยวความขี้เหร่จะมากบเกลื่อนความหล่อของข้าพเจ้า
โอ้โหนี่ผีอ่างทองมึงเปล่าเนี่ย
ผีสิงแหมไปอีกนิดเดียวก็ไปไม่ได้
ค่ารถไม่พอว่ะ
อะไร
กูระแวงอยู่นี่เอง
ระแวงอะไรอะ
เป้าขาดว่ะ
โอ้ยเป็นระแวงทำไมต่อให้ขาดมากกว่านี้ก็มองไม่เห็นหรอก เมียมึงสองคนน่ะมึงได้มาน่ะอะไร
เฮียมัดของตัวเองด้วย
มึงมัดยังไงถึงเนี่ยฮะ โอ้โหคุยใหญ่คุยโต เมียมันสองคนที่ได้มา
เป็นไง
ยังบริสุทธิ์อยู่เลย
เหรอ
เออถึงได้กับมันแล้วก็ยังบริสุทธิ์อยู่อะ
ว่ากันไป
สุชาดา นี่เจ้าเสี่ยงพวงมาลัยให้กับชายแก่ๆผู้นี้อย่างนั้นเหรอ จะไม่อายเขาละ เจ้าคิดได้ไงอ่ะ
หม่อมฉันคิดดีแล้วเพคะ เท่าชราคนนี้แหละคือ
มันยังไงกันเนี่ย
พระองค์ได้พวงมาลัย <laughs> วิเศษชัยชาญ
ชัยโย มึงนี่เอา ขอเวลา ถีบมึงสักทีได้ไหมเนี่ย
ไม่อยากถาม
ขอพระทัยแม่นาง
สุชาดานี่เจ้าคิดดีแล้วเหรอลูกทำไมเลือกชายแก่ๆเยี่ยงนี้มันเป็นคู่ครองเนี่ยทุกคนเนี่ยหล่อเหลาเอาการเยอะแยะมากมายเจ้าทำไมไม่เลือก
โธ่นั่นจะรอแค่รอเหลาเอาการนี้กูรอเหลาเอาบ้านโป่งด้วย
เอานั่นฟันหลุดเลยทีนี้ ทำไมเจ้าคิดอย่างนี้ลูก
สุชาดาขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษ
ลูกตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจแล้วแต่ไม่ตรงใจพ่อพ่อไม่พอใจในการที่เจ้าเลือกคู่ครั้งนี้พ่อไม่ใช่ชอบชายผู้นี้แกงอมหนังเหี่ยวเยี่ยงเนี้ยเจ้ายังกล้าเลือกเขามาเป็นคู่ครองอับอายขายหน้าเขาต้องทาพาพาลาพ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 าลา
ลิ้นพันในหน้าเฮีย
ถ้าเช่นนั้นเป็นอันว่าเราไม่ยอมยกสุชาดาลูกสาวเราให้กับท่านผู้นี้ดี
ไม่
ไม่ได้พ่อ
มาก
ไม่ได้นะ
สุชาดา
โอ้ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
มาสุชาดาเป็นแฟนของเราแล้ว
จะเป็นแฟนได้ไงเราไม่ยอม
ก็ไม่เลือกคู่แล้วนี่เลือกเราแล้วนี่
ใช่สุชาดาเลือกท่านแต่เราไม่เลือกท่านไง เราไม่ยอมยกลูกสาวสุชาดาของเราให้ไปเป็นคู่ครองของเจ้าแก่ๆเยี่ยงนี้หรอก
น้ำมันจะเอาเองหรือไง
เออ
มึงพูดอะไรอ่ะ
ฮะไอ้แก
มึงพูดอะไรมึงพูดใหม่ดิ
ผู้พี่
มึงคิดจะลูกทำเมียใช่ไหม
ทำไมมึง คิดถูกเยี่ยงนะ ไม่ใช่นะเฮ้ยไม่ใช่นะ
ไปเถอะ
ไปเถอะเพคะ
ลูกสาวไม่ยอมอย่างนี้ไปกับพ่อลูก
สุชาดาขอโทษเพคะเสด็จพ่อ
สุชาดาไปกับพ่อ
ไม่ไปเพคะ
สุชาดา
สุชาดาไปกับพ่อพ่อไม่ยอมยกให้เจ้าอย่างนี้ไปไอ้พวกเราชุดไปไปชุดกันมาจุดมาไปกับพ่อไปกับพ่อสุชาดาสุชาไอ้สุชาดา
โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยหอบไปแล้ว
สุเอ้ยไปแล้ว
หอบไปแล้ว ตามสิตามตาม
สุชาดา สุเอาห่อไปนู่นแล้วห่อ
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวล่วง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 ไอ้ไอ้ตัวหลังเนี่ย
สุชาดา เอ้ยให้ตามไปตามไปตามสุชาดาไปตามไปเอาลูกสาวข้ากลับคืนมาให้ได้
ตามสิ